สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic dimention เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย vtec เกียร์ออโต้ปี สองพันเก้า ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ สีครีมสวยมากๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ พวงมาลัย power นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้งานออกรถ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ vtec lev แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย รถขับดีมากๆค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ผ่อนสบายๆ ผ่อนพอๆกับมอไซค์นะคะ ได้รถกันแดดกันฝนไปใช้งานนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ